แล้วงานนี้ก็ สำเร็จไปด้วยดีคือขายก่อนงานอยู่แล้วนะ ดังนั้นการมี curator เนี่ยดี นะ ในยุคสมัยของเราเนี่ยต้องมีคนจัดการให้แล้วคนนำขายให้ถึงจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วทำให้วงการศิลปะกว้างไกล เหมือนงานนุ้ยขายเกลี้ยงหมดณเวลานี้นุ้ยเอาห้าหมื่นมา อีกสิบรูป นุ้ยรู้ไหมมันขายเรียบหมดมีคนจะจ้องจะซื้อหลายคนที่มาแล้วผิดหวัง เขาอยากได้ราคาห้าหมื่นของนุ้ยรูปแม่งเท่าฝาบ้าน โอ้ ว่าชิบหาย ลุงยังซื้อเลย เห็นไหมมันมันมันแบบมัน ทุกคนอยากได้ดังนั้นการขายรูปในราคาเริ่มต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวนี้ลูกหลานเขาฉลาดเขาขายรูป ถูกเพื่อให้นักสะสมเก็บไปสะสมเยอะๆ เราจำไว้เลยว่า Art Collector คือตัวสำคัญที่สุดเป็นเฟืองตัวที่สำคัญสูงสุดของชีวิตเราในการเป็นศิลปิน ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตข้างหน้า ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณคุณตติยะที่พัฒนาให้พื้นที่ตรงนี้เป็นเรื่องของศิลปะล้วนๆซึ่งจะ เป็นประโยชน์มากสำหรับวงการศิลปะของเรา มาวันนี้ดีใจมากที่ได้เห็น นะก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่น้อง Art Collector นะทุกคนที่มา ในวันนี้นะถึงแม้จะไม่ได้รูปกลับไปก็ได้ความรู้สึกที่ดีๆกลับไปเอาขอให้ลูกโชคดีทุกคนนะโชคดีโชคดีเจริญเจริญสุขนะลูกรวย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 มึงรวยแน่